โชว์ เป็นนักแสดงผู้หล่อเหลาเอาการ ปรบมือกับเขาด้วย มาครับมาชมโชว์ชุดต่อไปครับคุณผู้ชม นี่คือนกกระดาษที่เขาพับไว้ และสมุดจดตารางคิวงานของเขา เขาบอกว่าเขาจะเอานกกระดาษตัวนี้ ใส่ลงไปในสมุด ปั๊บพับและเสกและ ปรบมือให้กับเขาด้วย ปรบมือได้นะฮะอย่ามัวแต่อึ้งกันอยู่นะครับ นะฮะปรบมือทางทีมงานถ่ายทอดสดให้ให้ดังทั่วสั่นกล้องไปเลยนะฮะ มาครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้เขาบอกว่าให้คุณผู้ชมจับตาดูรูปภาพที่เขาวางไว้บนโต๊ะให้ดีๆครับ ดูว่าทุกท่านครับดูให้ดีในรูปนี้เป็นอะไร ปึ๊บ อ่ะทำไมเงียบกันมัวแต่อึ้งกันอยู่ซะอย่างไรไม่มีใครตกใจกันเลยเหรอ ยังเขายังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นครับคุณผู้ชม
พี่ภูมิรูปอะไรพี่ภูมิ
จับตาดูให้ดีครับ
นกใช่ไหม
นับหนึ่งนับสองและนับสาม เป็นผู้แสดงที่ไม่เคยรับค่าตัวนะฮะรับแต่ข้าวฟ่างนะฮะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ เขาจะทำอะไรกับผู้ช่วยของเขาจับตาดูให้ดีครับ จับตาดูครับเขา เปิดกระเป๋าของเขามา และจับผู้ช่วยของเขา
ตายก็ตายใช่ไหม
ยัดลงไป ในกระเป๋าผ้า ไร่คาถาและ ปรบมือให้กับการจากไปของผู้ช่วยของเขาด้วย
เก่งไหมพี่เขาเก่งไหมลูกเก่งเนาะ เก่งเนาะ
ยังไม่หมดเท่านี้ครับคุณผู้ชม มาชมความสามารถและโชว์ในชุดต่อไปกันครับ นี่คือกระดาษทิชชู่ธรรมดาธรรมดา เช็คให้แน่ใจว่าเบาบางและปลิวฟ่องละอองฟิว เขาจับกระดาษทิชชู่ใส่ลงไปในแก้วที่ มี น้ำอยู่ด้านในครับคุณผู้ชม จับตาดูให้ดีครับ เขา เดินไปหาไม้เขี่ยทิชชู่ออกมา จากความเปียกน้ำนี่บีบให้ดูชัดๆครับคุณผู้ชม ว่าทิชชู่เปียกจริงๆและเปลี่ยนไปกำไว้ที่มือซ้ายครับ จับตาดูให้ดีว่าเขาจะทำอะไรเขานั่งหล่อๆลงบนเก้าอี้
ดอกไม้ไหม
เป่าให้แห้งหนึ่งที และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการโชว์ชุด หิมะอันโปรยปราย หาจังหวะสักครู่ครับ ทุกท่านครับปรบมือไปพร้อมกันครับ นี่เก่งมาก เป็นกิจกรรมเข้าจังหวะนะฮะ ด้านซ้ายว่าไงครับด้านซ้าย โอเคเก่งมากครับทุกท่านมา อย่ารอช้ามาชมชุดต่อไปครับ เขาหยิบ ถุงผ้าที่ด้านในไม่มีอะไร และผ้าสีแดงธรรมดาธรรมดาหนึ่งผืนกำลังมองหาอะไรสักอย่าง อ๋อมองหาผู้ช่วย ดูนะครับ ออกบันไดอยู่ทางนู้น โอเคใครยกมือด้านซ้ายด้านขวาเอา เอาละเป็นหนูน้อยเสื้อแดงนะครับไม่ใช่หนูน้อยหมวกแดง บอกเลยลูกลุงขอโทษนะถ้าหนูมีสีเขียวอยู่ข้างบนนี่จะเป็นสี่แยกไฟแดงแล้วนะ ขอโทษนะลุงล้อเล่น แซวเล่นเฉยๆแหมน่ารักตัวเธอเอาละ ถึงจุดกึ่งกลางเวทีตามที่มาร์กไว้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้ช่วยนักแสดงด้วยครับ นี่ ดูนะครับในถุงไม่มีอะไรนะฮะไม่มีอะไรแต่ไกล คนสวยจับถืออันนี้ไว้นะลูกถือไว้โอเคถือไว้ถือไว้ และยังไม่หมดครับหาอุปกรณ์เสริมสักครู่ นี่นะครับอีกถุงหนึ่งไม่มีอะไรอยู่ข้างในเช่นกัน เอาผ้าแดงใส่เข้าไปเขย่าสองทีและโยนเข้าไป ลอยล่องไปในอากาศตกลงไปในอีกถุงหนึ่งโอเคไหมครับท่านผู้ชมตามทันเวลิกูดจับใส่เลยไม่รอช้าเขย่าสองและสามและโยนฟับ หนูจกขึ้นมาดูลูกมีไหมลูกยกออกมาไม่มี เฮ้ยไปยังอ๋อยังอยู่ยังไม่ไป นี่ใครมีของอย่าร้องทักนะฮะเดี๋ยวมนจะไม่ขลังขออีกทีงวบไปแล้ว หยิบออกมาลูกป้าอ้าว ทำไมมันยังไม่มีล่ะ โอ้ยไม่มี ไม่มีอะไร ถือไว้อ๋อมันเตี้ยไปเอาถือไว้สูงสูงอ๋อเมื่อกี้เตี้ยไปนะฮะระยะมันเลยไม่ลงพอดีโอเค ขออีกทีหนึ่งเอาละโยนฟับโอเคไอ้หนูล้วงดูลูกหนูล้วงดูและปรบมือหน่อยครับนี่ ไม่ธรรมดาจริงๆนี่ขนาดขึ้นไปครั้งแรกนะฮะ สามารถเล่นมายากลได้ขนาดนี้ขอบคุณในเสียงปรบมือ ยังไม่หมดเท่านี้นะครับผู้ช่วยนักแสดงของเรายังทำได้มากกว่านั้นเอาใส่เข้าไปและหนูเขย่าสองทีเขย่าและโยนไปเขย่าปุ๊บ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 และโยนโยนโยนไปโยนโยนฟับ มาไหมไม่มา เขย่าแรงๆลูกเขย่าแรงๆแรงๆแรงๆและโยนฟับ เขาโยนท่าไหน มีไหม ไม่มีมันตกไปข้างหลังนะลูกโยนไปข้างๆโยนไปข้างๆอ่ะอีกทีเขย่าแรงๆแรงๆแรงๆเต็มที่เลยก่อน อ่ะเขย่าเออฟับ เออมาแล้วปรบมือหน่อยครับนี่ล้วงให้ดูเลยลูกว่าข้างในไม่มีใช่ไหมลูก ข้างในไม่มีใช่ไหมมีแค่ผืนเดียวใช่ไหมลูก หาอะไรอยู่ อ้าว ถ้าคุยคุณคุยไม่ดีนะ ทำไมคุณคุยไม่เคลียร์ เอา เอาเอาชุดอื่นที่เอาชุดอื่นมาให้น่ารักโอเคยืนรอไว้นะคะคนสวยยืนสวยๆหันหน้ามาทางนี้ หันหน้ามาทางนี้พร้อมโบกไม้โบกมือได้นะคะ โบกไม้โบกมือ นี่นะคะในกล่องไม่มีอะไรนะครับ สังเกตให้ดีเอาไม้ล่วง คุณทำกล่องพังนะ จับให้ดีถือไว้ให้มั่นนะคะ เขาจะร่ายคาถา แหมมาเป็นซอฟต์เวย์เลยปั๊บปุ๊บปั๊บเปิด เปิดออกมาเปิดออกมาปุ๊บ ปรบมือให้กับ candy ที่อยู่ในกล่องด้วยนี่เอาเลือกเลยค่ะเป็นของรางวัลหรือว่าเป็นของที่ระลึกให้อีกอันหนึ่งให้สองอันหนูจะเอากี่อันคะ สองอันงบประมาณมีแค่นั้นปรบมือให้กับผู้ช่วยนักแสดงด้วยนี่ เดี๋ยวคุณผู้ปกครองไปจ่ายค่าขึ้นไปช่วยด้วยฮะสี่แสนสองนะฮะอ๋อไม่ใช่ผมล้อเล่นนะฮะ ผมล้อเล่นเฉยๆนะโอเคค่อยๆดูน้องค่อยๆลงนะลูก โอเคเก่งมากเลยค่ะ เอาละท่านใดที่อยากได้ candy ในมือสามารถติดต่อซื้อกับน้องได้เลยนะฮะ อ่ะครับผม มาชมโชว์ชุดต่อไปครับ โชว์ชุดนี้ เขาได้ตัดสินใจขโมยโต๊ะโคมไฟที่หัวเตียงของเขามา เพื่อจะจัดโชว์ชุดนี้เอาผ้าคลุมไว้เปิดให้ดูว่าข้างในไม่มีอะไรนะครับคุณผู้ชม เขาวนโต๊ะหัวเตียงหนึ่งรอบ และบอกให้คุณผู้ชมจับตาดูให้ดี เช็ดไม้เช็ดมือกันลื่นหนึ่งครั้งเขาบอกว่าเขาจะทำให้โต๊ะค่อยๆลอยขึ้นโดยไม่มีอะไรยึดไว้ และโต๊ะจะค่อยๆลอยขึ้นไป และลอยขึ้นไปปรบมือให้กับเขาหน่อยครับคุณผู้ชมครับอย่าให้เขาได้เคอะเขิน อ่า นี่เปิดโชว์ให้ดูชัดๆไม่มีอะไรอยู่ข้างใน จับตาดูให้ดีครับ นี่เป็นภาพวาดหมีน้อยนะครับหนึ่งตัว เขาจะเอาหมีน้อยใส่กล่องใบนี้ ดึงจิตวิญญาณใส่และ ปรบมือให้กับตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ด้วย นี
ได้ไง
่
ได้ไงเนี่ย
นี่นี่นี่ใครอยากได้ประมูลนะครับ ประมูลได้เลย เอาไม่ใช่นะฮะ มีคนประมูล เปิดประมูลที่เท่าไหร่ดีฮะ ไม่ได้นี่เป็นของรักของหวงนะฮะ เป็นตุ๊กตาที่เขาต้องกอดนอนทุกคืนนะฮะ ต้องขอโทษด้วยนะฮะ
เป็นมายากลนะ แต่ตรงอื่นทำไม่ได้
โอเคครับ ท่านผู้ชมครับ ยังอยากให้เขาโชว์ต่อไหมครับ อยากไหมครับ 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 ให้เขาโชว์ต่อไหมฮะ ถ้าอยากปรบมือให้กับเขาหน่อยครับ นี่ อ้าวมาครับพี่ชานครับ โอ้แฟนคลับเอาเลยไปไหนครับ ผมคิดว่าแฟนคลับคุณนะฮะ สักครู่นะฮะ แหมวิ่งผ่านไปเฉยเลย เดี๋ยวนะสักครู่นะฮะ
ฮัลโหลครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ผมชาญครับ ชาญชัยเมจิกครับ จากรายการ Magic War ศึกมายากลทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม
ปรบมือให้กับเขาหน่อยครับ นี
โอเคค่รับโชว์ต่อไปจะเป็นโชว์ที่ทุกท่านสามารถมีส่วนร่วมในโชว์นี้ได้ครับผม
น้องชาญชัยนะฮะ
สิ่งที่ทุกท่านมีอยู่แล้วก็คือโทรศัพท์มือถือนะครับผม ผมอยากให้ทุกท่านหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาครับผม โอเค everybody take your phone up.
รบกวนทุกท่านนะครับ อยากร่วมสนุกกับเราท่านสามารถหยิบโทรศัพท์มือถือของทุกท่าน
Okay,
ขึ้นมา ได้เลยนะฮะ
everyone can join this show. Take your phone up and then open calculator.
อ่า
หลังจากนั้นเปิดเครื่องคิดเลข
เปิดเครื่องคิดเลขครับ เปิดเครื่องคิดเลขนะฮะ
เข้าไปที่เครื่องคิดเลขนะครับผม ใครเข้าเครื่องคิดเลขเสร็จแล้วโชว์ขึ้นมาสูงๆครับ
อ่าโชว์ให้ดูนะฮะ โชว์ให้ดูหน่อยนะ เปิดเครื่องคิดเลขแล้วพร้อมกันนะฮะ
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทำการสุ่มตัวเลขครับผม เดี๋ยวผมขอ
ทุกท่านก็เป็นคนใจง่ายนะเขาบอกให้เปิดก็เปิดนะ
สอบถาม ตัวเลขครับ เลขสี่ตัวเลขอะไรก็ได้ครับ
เลขสี่ตัวอะไรก็ได้ฮะ
ใช่ครับ
สี่สี่สี่
เอ่อสี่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 ตามนั้นครับผมสี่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 ครับผม
สี่สี่ตัวนะฮะทุกท่าน
โอเค everybody place four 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 four.
กดสี่ลงไปในเครื่องคิดเลขสี่ตัวครับ ทุกท่านครับ หมายเลขสี่
Everybody place four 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 four.
หมายเลขสี่สี่ตัวนะครับ สี่ สี่ตัวนะครับ
Okay, everybody place four, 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 four.
อ่ะสี่สี่ตัวนะครับ
And then plus.
ต่อไปนะฮะ
หลังจากนั้นกดบวกครับผม
กดบวกนะครับ
โอเค
กดบวก
And then plus.
กดบวกนะครับ กดเครื่องหมายบวกลงไว้ก่อนนะฮะ
Uh, sir, any phone number?
อ่ะสี่ตัว
Four five eight six.
สี่ห้าแปดหกนะฮะ
Okay, everybody place
ต่อจากเครื่องหมายบวกนะครับ
four, five, eight, six.
สี่ห้าหกเออแปดหกนะฮะสี่ห้าแปดหกครับ
And then equal. หลังจากนั้นกดเท่ากับนะครับ
อ่ะ กดเท่ากับครับผมเท่ากับกดเท่ากับนะครับ
So now we have the same answer, right? Can I look?
กดเท่ากับนะ ครับ
Okay, it's the same answer, the same answer, okay.
ได้ได้ยอดเท่าไหร่ฮะ
ใครที่ผลลัพธ์ไม่ตรงกันกรุณาปิดมือถือด้วยนะครับผม
ได้ยอดเท่าไหร่ฮะ
จะหลอนแล้วมือถือ <laughs> โอเค
น้องชานได้ยอดเท่าไหร่ฮะ
Next อ่าผลลัพธ์จะเป็น ninety thirty เก้าเก้าศูนย์
เก้า
สามศูนย์นะครับ
เก้าเก้าศูนย์เก้าเก้าสามศูนย์นะฮะ
โอเคครับ Next multiply by
อ่ะต่อไปนะครับกดเครื่องหมายคูณครับ
กดคูณครับผม ต่อไปกดคูณนะครับ
ได้เก้าเก้าสามศูนย์แล้วก็กดเครื่องหมายคูณครับคูณ
สี่ตัวครับตัวเลข one two three four
เก้าศูนย์สามศูนย์กดกด
หนึ่งสองสามสี่ครับผม
หนึ่งสองสามสี่อันนี้เป็นตัวเลขที่คิดมาจากบ้าน
โอเค
แล้วใช่ไหมฮะ
Everybody place one two three four and then
ยังยังเลย อ่ะกดคูณด้วยหนึ่งสองสามสี่ครับ
and then equal.
ต่อไปนะกดเท่ากับกดเท่ากับไว้เลยนะฮะ
Okay, next plus ต่อไปกดบวกครับ
กดบวกอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชม
Now I need your help. Can you hold a finger like this? And then you touch my phone nine times. I will random nine number, okay? Nine digit.
เดี๋ยวเราจะให้ เขากด
Touch my phone without looking.
โอเค
Nine times without looking.
กดเก้าครั้งนะฮะกดตัวเลขตรงไหนก็ได้เก้าครั้งเราจะสุ่มนะฮะ
Okay. Now this is your random number, right? Okay, I will write this number and everybody will plus this number for last time, okay? ทุกท่านจะบวกเลขทั้งหมด
โอ้
เก้า ตัวเลขนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทีมงานเขียนตัวเลขครับ
เดี๋ยวทุกท่านนะฮะบวกเลขที่จะปรากฏขึ้นบนกระดานไว้บอร์ดนะฮะเป็นเลขสามเก้าหกหนึ่งศูนย์แปดต่อเก้านะขอโทษหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์แปด
Okay,
ก็บวกลงไป
everybody plus this number is three nine six one zero nine one zero eight and then equal.
บวกนะครับสามเก้าหกหนึ่งศูนย์เก้ หนึ่งศูนย์แปด นะครับ
Okay.
เรียบร้อยนะฮะทุกท่านครับ
Plus this number three nine six one zero nine one zero eight and then equal.
นะฮะกดบวกตัวเลขตามบนกระดานเลยใช่ไหม
Can I look?
ฮะ
Can I look the, the answer? Okay, it's the same answer. I will write in the answer.
ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่นะฮะได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ในขณะนี้นะฮะ เดี๋ยวเช็คกันดูนะครับบนกระดานนะครับบนไวท์บอร์ดนะฮะ ว่าจะได้เลขที่เท่ากันหรือไม่นะฮะ
Okay, it's the same answer, right?
โอเคเสร็จไหมครับ
Okay, you know why?
อ่า
This number have the meaning.
อ่า
What is today? Today is
โอเค วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับคุณผู้ชมครับ
Today is four, and this month July number seven, right?
วัน นี้วันที่สี่ครับ
And this year two thousand twenty-five, and the last forty minutes, twenty-one twenty-eight is right time, right now, right here.
และเป็นเดือนที่เจ็ดครับ และเป็นพศเป็นคศยี่สิบ ห้า และขณะนี้เป็น เวลายี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีขอเสียงปรบมือดังๆให้กับชาญชัยเมจิกโชว์
Thank you so much.
อ่า นี่นะครับนี่ถือว่าเป็นความสุดยอดของน้องชาญชัยของเรานะครับ และนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจกับนักแสดงของเราด้วยนะครับก่อนอื่นนั้นนะครับต้องขออนุญาตนะครับทุกท่านที่ชื่นชอบนะครับในความสามารถของน้องชาญชัยของเราก็สามารถนะครับส่งมอบกำลังใจของทุกท่านผ่านกล่อง tip box ที่เราได้ตระเตรียมไว้ให้นะครับสี่จุดด้วยกันนะครับก็ฝากรบกวนทุกท่านส่งกำลังใจครับก่อนที่เราจะจากกันไปในค่ำคืนนี้เดี๋ยวให้น้องชันได้ฝากผลงานแล้วก็ช่องการติดต่อให้กับผู้ชมได้รับทราบกันด้วยครับ
ครับก็พิมพ์ชาญชัยเมจิกเป็นภาษาอังกฤษตามโปสเตอร์ก็จะมีผลงานทางรายการทีวีทั้งหมดที่ผ่านมานะครับ ก็อยู่ในนั้นหมดเลยครับผมใครใครที่อยากดูคลิปมายากลแบบ close up หรือว่ากลแบบแปลกๆ ก็สามารถติดตามใน Instagram ได้ครับผม
อ่าแล้วก็ได้ข่าวว่าน้องชาญรับสอนด้วยนะฮะรับสอนด้วยใช่ไหมครับผม
ครับผม
ก็ถามว่าถ้าเกิดท่านใดอยากจะให้ลูกหลานของท่าน